มา มึงชอบบูลลี่สำเนียงกูใช่ไหม มาพูดภาษาไทยบ้าง I will say the word in Thai and you follow me ใช่ไหม
Okay.
The first one สุวรรณภูมิ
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 No ปุ่มปุ่มภูมิ
ภูมิ สุวรรณภูมิ
เออ ดอนเมือง
ดอนเมือง
มึงพง ดอน
ดอน
เมือง
เมือง เมือง
เมือง
เมือง
เมืองใช่เมืองอะไรล่ะ ดอนเมือง
ดอนเมือง
ง่วงนอนเหรอ You sleepy? โอเค สวนผึ้ง
สวนผึ้ง
สวน
สวน
ผึ้ง
ผึ้ง
เออ จตุจักร
จตุจักร
เออ this one good. หัวหิน
หัวหิน
หัวหินอะไร หัว
หัวหิน
หิน
หัวหิน
หัว
หัว
หิน
หิน
หัวหิน
หัวหิน
เออ พะงัน
พะงัน Is it Thailand?
เออ ใช่ใช่
Koh Phangan.
พะ
พะ
งัน
I
You say โอ้ย sorry you say งองู
งอง
งอ
อ๋อ
ไม่ใช่ เงอเงอ
เง
เงองอ
งอ
งู
งู
พะงัน
พะงัน
เฮ้ยเฮ้ยเก่งมาก ต่อไป next one ตลาดน้ำอัมพวา
เอา ตลาดมันวา I didn't hear.
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำ
อัมพวา
อัมพวา
ตลาดน้ำอัมพวา
ตลาดน้ำอัมพวา
เออ ปางอุ๋ง
ปางอุ๋ง Very suffer.
Say it again.
I forgot.
ปางอุ๋ง
ปางอุ๋ง
อุ๋ง
อุ๋ง
ปางอุ๋ง
ปางอู
เขาพนมรุ้ง
เขาพนมรุ้ง
เขา
เขา
พนม
พนม I said it.
รุ้ง
รุ้ง
เขาพนมรุ้ง
เขาพนมรุ้ง
พนม
พนม
เขาพนมรุ้ง
เขาพนมรุ้ง
เออ จะหมดเวลาเนี่ยมึงยังพูดไม่จบเลย เขื่อนเชี่ยวหลาน
กุน